เรียกว่าเสียงชื่นชมเป็นเอกฉันท์เลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรากับการประเดิมสนามเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ นัดแรกกับสหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่าจะพ่ายไป สามต่อหนึ่ง เซต แต่มีรายละเอียดหลายอย่างที่ต้องมามาขยายให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับ โดยเฉพาะบทสัมภาษณ์หลังเกมของทั้งบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีและก็ทัดดาวนึกแจ้งเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับ รวมไปถึงมุมมองของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนกับความคิดหลังเกมนะครับที่ไทยสู้กับสหรัฐอเมริกาเกมนี้มีจุดเด่นจุดด้อยอะไรมาติดตามกันครับ แล้วก็มารวมคอมเมนต์นะครับของแฟนกีฬาไทยคิดเห็นอย่างไรกับเกมที่ไทยแพ้ให้กับอเมริกา สามต่อหนึ่ง นะครับมาดูกันรวมไปถึงครับสรุปผลการแข่งขันและแรงกิ้งล่าสุดของทีมชาติไทยตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่มีคำตอบให้ฟังได้อย่างแน่นอนนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
ก็รู้สึกสนุกสนานค่ะ ก็ performance ของทีมโอเคค่ะ แต่สำหรับส่วนตัวยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันมันยังมีแบบข้อผิดพลาดที่ที่ที่เราแบบ มันอาจจะต่อเนื่องกันไปนิดนึงทำให้แต้มห่างอะไรเงี้ย ซึ่งไม่พอใจในตรงนี้ค่ะ สำหรับหนูหนูมองว่าเราเล่นด้วยความสนุกมากกว่าค่ะ มัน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 ก็เลยแบบว่า แล้วอีกอย่างทุกคนช่วยกันอะไรเงี้ย มันมันก็เลยได้เซตหนึ่งมาก็รู้สึกดีใจค่ะ
ก็ ส่วนรวมก็ถือว่าแบบทีมเราโอเคนะ หนูว่าวันนี้มันเป็นวันแรกด้วยอ่ะ อย่างน้อยเราก็ได้แบบเซตหนึ่งแต่ว่าเซตแรกอ่ะเราอาจจะแบบอ่ายังไงเรายังมันยังใช่ มันยังตื่นสนามอยู่นิดนึง <laughs> ไม่พอแบบเข้าไปเล่นจริงๆอ่ะมันแบบเร็วมากเลยนะ ทุกอย่างแบบรวดเร็วเลยแบบเนี้ยแต่พอเซตสองมาเราเริ่มเออ เริ่มจับเริ่มอะไรได้แบบเนี้ยค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับเขาจริงๆ วันนี้ก็คือแบบอเมริกาเขาเสิร์ฟดีจริง ๆ อืมแล้วก็ หนูว่า พอท้ายๆอ่ะพอเราเริ่มแบบรับเสิร์ฟได้เราเราได้เล่นแบบรูปแบบผสมของเราอ่ะเขาก็เล่นยากนะก็ ก็หนูว่าใช่ภาพรวมถือว่าแบบดี
ต้องต้องยอมรับนะครับทีมอเมริกาเขาเขาเขาเสิร์ฟได้ดีนะครับแล้วก็ ทำให้เรา ลูกผสมยากนะครับก็คิดว่าเซตที่หนึ่งกับเซตที่สองเราก็ทำได้ดีนะครับพอเซตที่สามที่สี่เนี่ยเขา เขาเสิร์ฟดีกว่าเซตที่หนึ่งที่สองอีกนะครับเปอร์เซ็นต์เสียเขาน้อยลงด้วยนะแล้วเราอีกอย่างหนึ่งเราเราเราเสิร์ฟไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าจุดนะครับเลยลูกผสมยากเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นโครงสร้างกับกับเขาเนี่ยไม่ได้นะครับยาก นั่นก็คิดว่าได้มาเซตหนึ่งก็ยังถือว่านะครับถือว่าโอเคนะเล่นได้ดีอยู่แต่ว่า ก็ยังยังกังวลกับเรื่อง นักกีฬานะครับสำหรับบางคนนะครับอาจจะ บาดเจ็บนิดหน่อยนะครับเจ็บเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าก็สามารถเอาคนอื่นเข้าไปแทนได้บ้างนะครับได้บ้างก็ต้องต้องต้อง ปรับอีกนิดนึงนะครับปรับอีกนิดนึงก็เรื่องเรื่องรับเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟเนี่ยที่จริงเราก็เสิร์ฟดีแต่ว่าความแน่นอนเนี่ยเรา เรายังเสียเป็นบางช่วงช่วงนะครับเป็นบางจังหวะบางจังหวะก็เลยทำให้เกมมันสะดุดไปนิดนึงแต่ทั้งที่บางทีเราลุกได้แล้วก็ เรามาเสิร์ฟเสียเองนะครับติดต่อกันสองคนสามคนอะไรพวกนี้นะก็ต้องปรับตรงนี้ให้ได้
ด้านคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลไทยหลังเกมนี่เป็นเอกฉันท์เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าต่างเข้ามานะครับให้กำลังใจนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยกันอย่างล้นหลามเลยไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าดีแล้วเจอทีมเก่งๆก่อนจะได้ปรับปรุงทีมให้ดีมากยิ่งขึ้น อีกคอมเมนต์บอกว่าได้หนึ่งเซตก็เก่งแล้วเชียร์สู้ๆค่ะ อีกคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าทีมชาติไทยสู้ได้ดีมากในเซตที่หนึ่งกับสองแต่อเมริกามาปล่อยของในเซตที่สามเซตที่สี่ชื่นชมโค้ชและนักกีฬาทุกคนใจนิ่งมากๆอีกคอมเมนต์บอกว่าสู้กับเบอร์หนึ่งได้หนึ่งเซตก็สุดยอดแล้วยูฟ่ากับนุกนิกถือว่าเล่นได้ดีสอบผ่านในการติดทีมชาติครั้งนี้ อีกคอมเมนต์บอกว่าหวังว่าคงได้ประสบการณ์ในการตบมาแก้ไขในแมตช์ต่อไปที่ต้องเจอแบบนี้นะครับยังไงอย่าลืมยิ้มไว้ชมพู่โดดเก่งมากนะอีกคอมเมนต์บอกว่ายูฟ่านุกนิกช่วยรุ่นพี่ได้เยอะนัดหน้าขอยูฟ่าตัวจริงได้ไหมนะครับ อีกคอมเมนต์นะครับบอกว่าเก่งมากแล้วนะครับสามารถที่จะสู้กับสหรัฐอเมริกาได้อย่างคู่ขี้สูสีนะอีกคอมเมนต์ก็ชื่นชมวิภาวีครับว่ายังเล่นได้ดีรับบอลลูกแรกเคลื่อนไหวได้ดีเหมือนเดิมเลยทีเดียว อีกคอมเมนต์บอกว่าถือว่าสอบผ่านครับเพราะว่ามีหลายปัจจัยที่สาวไทยจะต้องเผชิญก่อนการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ อีกคอมเมนต์ยาวหน่อยบอกว่าญี่ปุ่นเล่นดีมากทีแรกคิดว่าแพ้ตุรกีเพราะความแข็งแกร่งและสภาพร่างกายสู้ไม่ได้แน่นอนแต่พอสู้ไม่ถอยด้วยฝีมืออย่างตั้งใจและอดทนสภาพร่างกายของเราไม่ต่างจากญี่ปุ่นมากนักอยากเห็นพัฒนาการให้ได้เท่าญี่ปุ่นมีทั้งเหลี่ยมแท็กติกความเฉียบคมและความแข็งแกร่งรับบอลแรกแบบไม่พังเซตลูกแรก ตั้งลูกให้เพื่อนสามารถจัดการคู่แข่งได้ไม่หวังร่างกายที่แข็งแกร่งทนทานอย่างโดมินิกันอันนั้นธรรมชาติเขาให้มาแต่ถ้าฝีมือใกล้เคียงเขาเราก็ดีใจแล้วล่ะนี่เป็นความเห็นจากคนชอบวอลเลย์บอลหญิงนะ <laughs> อีกคอมเมนต์บอกว่าบอลแรกคือหัวใจเมื่อรับบอลแรกก็แตกกระจาย ได้แต่หัวเสาก็จมบล็อกไปนานๆบอลแรกเข้าสักทีนะอ่าก็อาจจะมีติติงกันบ้างนะครับ หรืออีกคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้ไทยเล่นบอลเหนียวเหมือนญี่ปุ่นดูการเล่นการตีไม่ได้ลุ้นอะไรเลย นะอ่าอันนี้ก็คอมเมนต์ติติงเข้ามานะก็สามารถติติงกันได้ครับสบายๆแต่โดยภาพรวมผมก็เห็นชัดเจนเลยนะว่าหลายท่านนี่เข้ามา ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจนะ อย่างที่ผมบอกผมก็โอ้โหเกินคาดสุดๆที่โอ้โหได้เห็นศักยภาพของทีมสาวไทยของเราชุดนี้นะครับคุณผู้ชม มาดูในส่วนของผลการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เมื่อคืนวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะ ไล่เลียงแต่ผลการแข่งขันสุดช็อกโลกครับ เมื่อทางด้านของตุรกีครับ เบอร์หนึ่งของโลก เป็นฝ่ายพลาดท่าแพ้กับทีมชาติญี่ปุ่นจากเอเชียไป สองต่อสาม เซตนะครับ โดยผลสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า และ สิบห้า สิบเอ็ด นะครับ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นครับ ฝรั่งเศสแพ้เยอรมนีครับ ศูนย์ต่อสาม เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ ขณะที่สถานการณ์แรงกิ้งล่าสุดนะครับทางฝั่งของ volleyballworld ได้มีการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ไทยเป็นฝ่ายแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับ ไปแบบดีเกินคาดได้มาหนึ่งเซตเนี่ยทำให้เกมนี้ไทยลบไปเพียง ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็จากเดิม สองร้อยยี่สิบสอง เนี่ยก็ลบมาเหลือ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ คะแนนนะครับ ยังรั้งอยู่ในอันดับที่สิบสาม ของโลก อันดับ สิบสอง ยังเป็นเยอรมันนะครับ ที่สามารถเอาชนะฝรั่งเศสเจ้าภาพโอลิมปิกได้ ศูนย์ต่อสาม บวกมา เจ็ดจุดห้าเจ็ด ส่วนแคนาดานะครับ ผลการแข่งขันก่อนหน้านี้ที่พวกเขาแพ้บราซิลยังรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของโลกนะครับ เนเธอร์แลนด์ก็ยังรั้งอันดับ สิบ ของโลก ขณะที่โดมินิกันนะครับหล่นลงมาอยู่อันดับที่ เก้า หลังจากญี่ปุ่นสร้างผลงานช็อกโลกด้วยการเอาชนะตุรกี แล้วก็บวกสูงถึง เก้าจุดเก้า คะแนนเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คืออัปเดตวอลเลย์บอลนะครับ และสถานการณ์ล่าสุดประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยที่จะลงสนามในเที่ยงคืนของวันศุกร์นี้เจอกับเซอร์เบียสนุกแน่ๆนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ